สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำความรู้จักกับเกม Among Us นะครับ ว่าเราเนี่ยเป็นแฟนคลับเกม Among Us เขาเรียกว่าอะไรนะ แบบว่าเป็นแฟนคลับที่ติด Among Us มากแค่ไหนนะครับ ไม่รอช้าครับไปเลยกันในคำถามที่ 1 กันเลยนะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเกม Among Us นะครับ ท่านผู้ชม นี่นะครับเราก็เข้ามาใน choice แล้วนะครับ วันนี้อยู่กันในตอนที่ 1 นะครับ 1 Among Us เปิดตัวในปีไหน ปี 2018 ตาหนึ่งเล่นได้กี่คน โอ้โห เล่นได้ประมาณ 10 กว่าคนปะ3 ถึง 10 คนนี่แหละประมาณเนี้ย3 ถึง 10 คนไม่ต้อง4น่าจะ4 ถึง 10 คนไม่ก็3 ถึง 10 คน แต่ผมตอบ 3 ดีกว่า ในเกมมีตัวละครกี่สี โอ้โห จำไม่ได้นะเนี่ย มีสีอะไรบ้าง สีเขียว สีเหลือง สีน้ำเงิน สีม่วง เยอะมาก ประมาณ ผมว่าประมาณ 10 สี ไม่ก็ 11 เออ 11 ก็ได้ มีทั้งหมดกี่ด่าน 4กำลังจะ เอ้ย 4กำลังจะมานะครับ เฮ้ย แต่เขาถามว่ามีทั้งหมดกี่ด่าน เขาไม่ได้ถามว่าอะไรจะมา งั้นเอา 4 ก็ได้ 4กำลังจะมา อะไรไม่ใช่ภารกิจที่มอบหมาย เก็บขยะนอกอวกาศ เปิดวาล์วน้ำปรับอุณหภูมิ เติมน้ำมัน เติม O2 เก็บขยะนอกอวกาศ เปิดวาล์วน้ำ จับคู่สายไฟ อะไรไม่ใช่ภารกิจที่มอบหมายก็คือ เก็บขยะนอกอวกาศนะคะ ถ้าเกิดว่า crewmate อย่างเราเนี่ย จะไปทำภารกิจนอกอวกาศเนี่ย คือตายเลยนะเพราะว่าไม่มีอากาศหายใจนี่ ต่อไป ตัวละครที่เป็นฝ่ายดีชื่อ crewmate นะครับ ตัวละครที่เป็นฝ่ายดีชื่อ crewmate ตัวละครที่เป็นฝ่ายร้ายในชื่อ Imposter นะครับ Sabotage คือการเปิดดูแผนที่ของฝ่ายดี การที่ฝ่ายดีได้รับภารกิจ การเปิดดูแผนที่ของฝ่ายร้าย การเพิ่มลูกเล่นของฝ่ายร้าย เราจะตอบข้อดีนะครับ การเพิ่มลูกเล่นของฝ่ายร้าย Dex อะไรนะ TASKS Dex คือการทำภารกิจของฝ่ายดี เอ้ย อันนี้ผมไม่รู้เนี่ย งั้นเราข้ามอันนี้ไป เราไม่รู้นะครับ อันนี้ โอ้โห ไม่ใช่แฟนคลับของจริงว่ะ เราไม่รู้อะข้อที่ 10 หากเจอคนมุดท่อให้มั่นใจเลยว่าเขาไม่ใช่ช่างประปาแน่ๆ คุณจะบอกคนอื่นว่า I saw a chicken born at cafeteria โอ้โห Chicken เหรอ I saw you on server when เราตอบข้อ C กันแล้วกัน ข้อที่ 11 อีกแล้ว โอ้โห ห้องที่มีภารกิจล็อกเป้าหมายและดาวน์โหลดชื่อว่า ล็อกเป้าหมายและดาวน์โหลด หน้ายานไง หน้ายานชื่ออะไรนะ Security ก็ไม่ใช่ Security เป็นห้องวงจรปิด Lower Engine ไม่ใช่ ผมว่าข้อ B ไม่ก็ข้อ A อะ ให้ท่านผู้ชมเลือกระหว่างข้อ B กับข้อ A ผมว่าข้อ B ว่ะ ข้อ B ห้องที่มีภารกิจรูดบัตรอยู่ที่ โอ้โห โคตรง่ายเลย ห้องที่มีภารกิจรูดบัตรอยู่ที่ห้อง Admin Room นะครับ ด่านที่ 2 เวลาถูกโหวตจะเป็นอย่างไร ตกลงลาวา ปลิวไปกับสายลม เฮ้ย ปลิวไปกับสายลม ปลิวไปกับอวกาศตกจากเครื่อง ตกลงลาวานะครับ ด่านที่ 2 ภารกิจเชื่อมสายไฟไป ไม่มีอยู่ในห้องใด โอ้โห ผมเนี่ย น่าจะคิดไม่ผิดนะ น่าจะเป็น Reactor Room นี่แหละ ข้อใดไม่ใช่การ sabotage ของฝ่ายร้าย ปิด Community ปิดประตู ปิด O2 ปิดฝาท่อ ปิดไฟ ผมตอบข้อ D นะครับ เฮ้ย หรือว่าเราจะตอบข้อ A ดีอะ ข้อ B เอ้ย ข้อ D นั่นแหละ ข้อที่ 16 น้องหมาที่เป็นสัตว์เลี้ยงสี อ๋อ น้องหมาในเกม Among Us ผม โอ้ ใครๆก็รู้ว่าเป็น Blue Sky นะครับ sabotage มีกี่อย่าง ปิดประตู O2 Reactor แล้วก็อะไรต่ออ่ะ โอ้โห ถ้าผมจะตอบนะ ผมตอบข้อ C นะคะ ประมาณ 4 อย่างนะครับ หากเรามุดท่อง โอ้โห รูมจะไม่โผล่ที่ใด เดี๋ยวนะ เราต้องใช้ความคิดเยอะพอสมควรเลยด้วย จะไม่โผล่ห้อง แป๊บนึงนะ ผมว่ามันจะไม่โผล่ห้องคาเฟเทเรียอย่างแน่นอน การกดปุ่ม Emergency Meeting ที่ถูกต้องควรทำอย่างไร เมื่อพบว่ามีคนมุดท่อ เมื่อพบว่าเราสงสัยสีใดสีหนึ่ง เมื่อพบว่ามีคนทำเท็กซ์ เมื่อพบว่าคนอื่นตามเรา มุดท่อนะครับ เกมนี้มีผู้สร้างกี่คน โอ้โห ประมาณ ผมว่ามากกว่า 3 คนอะดี ผมตอบข้อดี ใครเป็นผู้สร้าง โอ้โห Slot The Slot Studio Inner Slow Software งั้นน่ะ เราตอบซอฟต์แวร์ก็แล้วกัน ซอฟต์เวอร์ ไม่ใช่ซอฟต์แวร์ ผู้ผิด เกมนี้ผู้สร้างเดียวกับ โอ้โห เกมนี้ผู้สร้างเดียวกับ งั้นเราเดาเอาก็ได้ Among You ก็ได้ Among You เพราะว่ามันคล้ายๆกับ Among Us เกมนี้อ่านว่าอะไร Among Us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  ยามองอัด เฮ้ย มียามองอัดด้วย Among Us ก็มี งั้นเราตอบ Among Us ข้อ B นะครับ เกมนี้ไม่มีสีอะไร ชมพู ส้ม ฟ้า ขาว เขียว ม่วง เทา เหลือง ทอง ตอบเทาก็ได้ เทานะครับ ข้อที่ 25 อัปเดตใหม่ไม่มีอะไรตัวละครที่โหวต ด่านใหม่ การโหวต ฮะ เดี๋ยวนะ อัปเดตใหม่ไม่มีอะไรตัวละครที่โหวต ด่านใหม่ การโหวต เฮ้ย งงอ่ะ งั้นเราตอบตัวละครที่โหวตนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร อัปเดตอะไรเลย มาตกลงดูคำตอบ เอ้า อะไรเนี่ย เรายังไม่รู้คำตอบเลย อ๋อ เขาบอกว่ากรุณาตอบคำตอบให้ครบนะครับ ข้อนี้เรายังไม่ได้ตอบนะครับ เขาบอกว่าให้เราตอบคำตอบให้ครบก่อน ข้อที่ 9 ยังไม่ได้ตอบ โอ้โห ผมว่าข้อ A มา เราไปส่งคำตอบกันเลย วู้ฮู้ โอ้โห คำตอบของคุณค่อนข้างเข้าใจมาก 15/25 คะแนน มันค่อนข้างเข้าใจไหมเนี่ย สำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยกันในช่องวรกัน Channel นะคะสำหรับวันนี้ขอลาผู้ชมไปก่อน บ๊ายบาย see you again บ๊ายบาย